สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำ สูตรบนนะครับสองสูตร ซึ่งเป็น หลัก หน่วยแล้วก็สิบบนนะครับ สองสูตร นะครับเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก็ ก่อนจะ คำนวณสองสูตรนี้ต่อไปนะครับก็ขอบอก เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ จะ สรุป สองตัวบนและก็สองตัวล่าง ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามนะครับพรุ่งนี้ สรุปสองตัวล่าง และก็สรุปสองตัวบน อย่าลืมติดตามนะครับ เอาละครับ เรามา คำนวณกันเลยนะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรหน่วยสิบบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้ หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสองนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ใช้หลักหน่วย สองครั้งบวก หลักหน่วยล่างสี่ครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สาม หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สาม สองครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกเจ็ดนะครับ เอาเรามาคำนวณกันเลยนะครับหก หนึ่งได้หก สาม สองก็ได้หก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็น สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสองก็ได้หกนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง สาม สองได้หก หนึ่ง สี่ได้สี่ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ แปด สอง สิบหกได้หก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก บวกเจ็ดก็ได้สามนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ แปด หก สามนะครับ หกตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ สอง สาม สองก็เป็นหกก็ได้หก ศูนย์บวกหกไปหก หกบวกสองก็เป็นแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ ต่อมาสูตรที่สอง สาม สองได้หก หนึ่ง สี่ได้สี่ แปด หนึ่งได้แปด หนึ่ง สองได้สอง หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองก็เป็นยี่สิบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมา สอง สามตัวบนนะครับขออภัยสามตัวบนที่ออกก็คือสองศูนย์เก้านะครับศูนย์ตัวเดียวนี้ก็มาเข้า ที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด เก้า สอง สิบแปดได้แปด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง เก้า สอง สิบแปดได้แปด หนึ่ง สี่ก็ได้สี่ สาม หนึ่งก็ได้สาม หก สอง สิบสองก็ได้สอง แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็ได้สี่นะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ด เจ็ด เก้านะครับเจ็ดตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่ หลักสิบอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ แปด หนึ่งได้แปด เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ต่อมาสูตรที่สอง เก้า สอง สิบแปดได้แปด สาม สี่ สิบสองได้สอง สี่ หนึ่งได้สี่ แปด สอง สิบหกได้หก แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับต่อมา สามตัวบนที่ออกก็คือ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ตัวเดียวนี้ก็มาเข้าทั้งหลัก หน่วย แล้วก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับห้า หนึ่งได้ห้า ศูนย์ สองได้ศูนย์ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง ศูนย์ สองได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ได้สี่ แปด หนึ่งได้แปด สี่ สองเป็นแปดก็ได้แปด สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมา สามตัวบนที่ออกก็คือสาม เจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ดตัวเดียวนี้ก็มาเข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ แปด หนึ่งเป็นแปด เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสองก็ได้หกนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ ศูนย์ สี่ครั้งก็ได้ศูนย์ หก หนึ่งครั้งก็ได้หก สอง สองเป็นสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหกก็เป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกเจ็ดก็ได้หนึ่งนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ แปด เก้า สี่นะครับสี่ตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนา หกแปดนะครับ แปด หนึ่งได้แปด สี่ สองก็เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ ต่อมาสูตรที่สอง สี่ สองเป็นแปดก็ได้แปด สี่ สี่ สิบหกก็ได้หก เจ็ด หนึ่งก็ได้เจ็ด หนึ่ง สองก็ได้สอง แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียวนะครับ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่นะครับ ชอบหรือไม่ชอบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ใช้ดุลยพินิจพิจารณาดูนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ